ดาจะไว้ตรงไหน
อ๋อคืออย่างนี้จริงๆแล้วแบบที่ดูกับลูกชายแล้วนะคะหลวงปู่คือตัวเนี้ยเขายกขาขึ้นแบบเนี้ยก็ต้องอยู่แถบนี้
เออเออเออ
ตัวนี้
แล้วก็ตัวนี้ก็ต้องอยู่แถบนี้
เออก็ได้ก็เรียกแบบนี้
ไม่แต่หนูแต่หนูคิดว่าหลวงปู่อาจจะชอบคนละแบบกับหนู
แม่นี่แหละมันมันสวยดี
แล้วก็หลวงปู่หนูจะขออนุญาต
ก็แล้วที่ว่าแล้วเนี่ยเอาไว้
นี่
หลวงปู่คะเนี่ยจะขออนุญาตเอาเสาเอโซล่าเซลล์เนี่ยย้ายหน่อยเพราะว่า
ได้ได้
มันขวางมันขวาง
ขวางการถ่ายรูป
มันยืดเลยนะ
แล้วมันอยู่อย่างนั้นนะ
มาเดี๋ยวจะมาไว้นี่หลวงปู่
เดี๋ยวมาไว้
เดี๋ยวจะมาไว้ตรงนี้แล้วก็ส่องเข้าอย่างนี้ฮะ
ได้ได้ได้
ต้องสอง
เอาเอาส่งแบบนู้นน่ะส่งแบบนู้นน่ะส่งแบบสองเสาพระเจ้าโศกอ่ะ
โอ้
เอามาตั้งแถบนี้แล้วให้เอาเอามันส่งเข้าพิพิธภัณฑ์นี่อันนี้จะปลูกต้นโพหลวงปู่
ผมผมล้อมไว้แล้วครับ ล้อมต้นโพไว้แล้วครับ
อันนี้ปล่อยไว้ก่อนจะเดี๋ยวก็
อาจจะทำเป็นราง
มันไหลรางน้ำจะไปไงจะให้รางน้ำ
พอดีหลวงปู่ครับคุณหน่อยเขารู้รู้เรื่องเสือ ผมบอกเขาเขาทำบุญเลยครับท่าทรายแม่น้ำปิงอะครับปู่
นี่เจ้าภาพมีเจ้าภาพ
มีเจ้าภาพครับปู่
เสือเสือตัวนี้ไม่ได้อันนี้ใช่ไหมเขาทำบุญใช่ไหม
เขาทำบุญมาเลยเขารู้ว่าหลวงปู่ชอบ ผมบอกปุ๊บ
โอ้ก็ดีด้วย
จะทำบุญ
เขาถวายเลยครับท่าทรายท่าทรายแม่น้ำปิงครับ
เรา เราไม่ได้จะแก่สาธิตออกแล้ววันนี้เย็นหน่อยท่าทรายเขาออกครับ
โอ้ดี
เขาเจ้าของออกเลย
ครับเจ้าของท่าทรายเขาออก
เจ้าของเสือเนี่ย
ไม่ใช่เจ้าของท่าทรายแม่น้ำปิง
มันหนาวที่ไหนล่ะ
หันหน้ามานี่หันหน้า
จะแน่น
หลวงปู่คะจะให้เสือเนี่ยอยู่ตรงช่วงคอพญานาคไหมคะ
เออก็ดีด้วย
ตรงคอพญานาคแล้วหันหน้าออกมา
เออได้ได้ได้
เอาเข็นยกเข็นยก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินหน้าก่อนเปลี่ยนตรงข้าม